เชื่อว่าในขณะนี้ คนในสังคม คงกำลังติดตามและให้ความสนใจกรณีของคดีคุณแตงโมที่พลัดตกลงไปในน้ำและเสียชีวิต คำถามคือ คดีนี้เป็นอุบัติเหตุ เกิดจากคุณแตงโม พลัดตกลงไปเอง หรือ มีคนอื่นที่ร่วมอยู่ในเรือ นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุทำให้คุณแตงโม พลัดตกลงไปในน้ำจนเสียชีวิต หรือมีเหตุการณ์ที่อาจจะมากหรือนอกเหนือไปจากนั้นคือเกิดการทะเลาะวิวาท กันบนเรือ และมีใครคนใดคนหนึ่ง ทำให้คุณแตงโมพลัดตกลงมาในน้ำจนนำไปสู่การเสียชีวิต สิ่งที่เราตั้งข้อสังเกต ตั้งสมมติฐานไว้นี้ เราไม่สามารถจะให้คำอธิบายได้ด้วยการคาดคะเนคาดเดา แต่เราต้องอาศัยพยานหลักฐานทั้งทางด้าน เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานทางนิติเวชประกอบกันกับคำให้การของพยานบุคคลที่อยู่บนเรือ นอกจากนี้ต้องอาศัยพยานหลักฐานแวดล้อมอย่างอื่นที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นในคดีที่เกิดขึ้น สังคมคงตั้งคำถามว่ากรณีคุณแตงโมเดินไปที่แพลตฟอร์มท้ายเรือเพื่อไปปัสสาวะ เป็นไปตามนั้นจริงหรือไม่ หรือกรณี พฤติกรรมของบุคคลแต่ละคน ที่อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือหรอที่คนทั้งเรือทั้งลำนะครับเห็นแค่คุณแตงโมคนเดียว ตอนไปปัสสาวะ สิ่งที่จะให้ไขข้อกระจ่างข้อสงสัยเหล่านี้ เราไม่สามารถที่จะอาศัยโดยการเฉพาะการพูดคุยในวงสนทนาเท่านั้น แต่ ศาสตร์ทางด้านอาชญาวิทยาและนิติวิทยาศาสตร์ จะสามารถไขข้อสงสัยและให้ความกระจ่างในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมได้